สวัสดีวัน อาทิตย์วันพระ ท่ามกลางบรรยากาศ ที่กำลังสบายๆนะฮะ อากาศเย็น ลมก็โกรก ลมโชยลมพัดตลอดเวลา ขอโอกาสนี้เจริญสุขสวัสดีกับโยคีบุคคลบนมิตรพี่น้องผู้มีบุญทุกคนทุกท่าน ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเราก็ จะสั่งสมบุญ ที่เรียกว่าการเจริญภาวนา เราพูดกัน อยู่เสมอๆนะว่าชีวิตนี้มันไม่มีอะไร ถึงที่สุดทุกคนก็ต้องตาย สร้างความดีไว้เยอะๆเราพูดกันอย่างนั้น แต่เวลาถึงโอกาสที่เราจะประพฤติปฏิบัติที่จะทำคุณงามความดีที่มีโอกาสจะทำได้เราจะไม่ค่อยทำ เราจะทำตามความจำกัด ที่จริงแล้วการสร้างคุณงามความดีเป็นโอกาส ถ้าเรามีบุญมีวาสนามันก็ได้ทำมาอย่างพวกเราได้มาบวชมาประพฤติปฏิบัติ ทำให้มากดังที่พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสภาวิตาพระหุรีกถาทำไปเถอะความดี จะมีเวลาทำไม่นานหรอก ความดีก็คือว่าทำแล้วมันสบายใจ ไอ้ความสบายใจนี่เหมือนกันนะเราไม่ค่อยอยากได้มันเท่าไหร่นะ เราอยากได้ตัวตัณหานะที่เราชอบอะไรที่เราชอบเราอยากได้อะไรเยอะ กับอะไรที่เราไม่ชอบเราพยายามจะวิ่งหนีมัน ไอ้ที่มันสุขไอ้ที่มันสงบไอ้ที่มันเฉยๆที่มันรู้มันตื่นมันเบิกบานมันสบายอกสบายใจอยู่ไม่มีอะไรมากวนใจมันเราไม่ค่อยอยากทำนะ ไม่ค่อยรักษาอารมณ์แบบนี้ไว้ ฉะนั้นพวกเราก็อย่าทำอย่างนั้นเลยนะ อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นนะ ทำให้เถอะทำให้มากเจริญให้มากพอกพูนมาเถอะสติปัญญา เดินกำหนดวางใจให้พอดีพอดีนะสำหรับผู้ที่มาใหม่ วางใจให้เป็นปัจจุบันกำหนดให้มันรู้เท่ารู้ทันพอดีพอดีตามธรรมชาติที่มันเป็นอยู่ตามสมมติสัจจะ อะไรอากัปกิริยาที่เรากำลังจะเดินเนี่ย ภาษาอังกฤษภาษาต่างประเทศภาษาต่างชาติอื่นๆก็ไม่ได้เรียกว่าเดินนะ ภาษาอังกฤษมันเรียกว่า walk มันไม่เรียกไม่เหมือนกันหรอก แต่มันอยู่ที่ว่าใครสมมติแบบไหนก็ทำกำหนดให้มันตรงขวาหนอซ้ายหนอให้มันตรง สบายสบายไม่ต้องกังวลหรอกมันจะถูกจะผิดอะไรนะกำหนดให้มันตรงตามสภาวะความเป็นจริงถูกแล้วตามหลักสติปัฏฐานสี่ ไม่ต้องคิดให้มันเยอะว่าทำไมไม่กดกำหนดให้มันละเอียดขวาหนอซ้ายหนอเหมือนที่เรา เคยฟังเคยเรียนมาก็มันเดินกันหลายคนนะ อาจารย์อยากให้ผ่อนคลายอยากให้กำหนดพอดีพอดีไม่ต้องจ้องไม่ต้องเพ่งอะไรรุนแรง และใจเราจะสบายจะไม่เครียด มันจะไม่กดไม่ดันจะไม่กังวลว่ามันจะผิดจะถูก บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้ว่าพุทธว่าโธเนาะ อย่าไปสงสัยมันที่นี่เขาทำยังไงเราก็ทำไปอย่างนั้นนะทำให้มันได้ก็ได้กันทำให้มันได้ ทำให้มันทันก็พอขวากับซ้ายทันหรือเปล่า หรือกำหนดขวาแต่มันใจมันนึกไปซ้ายเนาะหรือกำหนดซ้ายใจมันนึกไปขวาเนาะมันยังไงมันตรงกันหรือเปล่า ดูมันเป็นธรรมชาตินะวางเรื่องวางราวต่างๆลงเรื่องความไม่สบายกายไม่สบายใจ เรื่องอะไรอะไรในโลกใบนี้ก็วางมันเถอะนะอย่าห่วง อย่ากังวลกับอะไรมันมากเลย เราเองก็ยังเอาตัวไม่รอดแล้ว อย่าไปคิดมันเยอะเลยเราก็จะเป็นแบบนั้นแหละเหมือนกันทุกคนในโลกใบนี้ แต่ที่มันจะแตกต่างกันก็คือว่าเราจะทำยังไงเราจะไม่มีความทุกข์ รักษาอารมณ์รักษาจิตรักษาใจเราให้ดีนะด้วยสติสัมปชัญญะ เสร็จแล้วก็ปลงวางทุกๆอารมณ์ที่มันคุ้นมันคิดมันรู้สึกนึกคิดต่างๆ ทางสายกลางมันอยู่ท่ามกลางความเกิดความดับนี่แหละ อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงตั้งอยู่มันก็ไม่ใช่อีกนะ มันอยู่ระหว่างท่ามกลางแห่งความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นแหละทางสายกลางของสติในกำหนด ที่แรกในจิตใจเรามันจะไม่ค่อยรู้จักเจ้าของ มันสเปะสปะมากนะมันไปรู้แต่เรื่องอื่น มันไปรู้เรื่องรูปเรื่องรสเรื่องกลิ่นเรื่องเสียงเรื่องสัมผัสเรื่องธรรมอารมณ์อื่นๆมันไปคิดเรื่องอื่นหมดเลยไม่ได้มาดูธรรมชาติที่มันเป็นจริงอยู่ ธรรมะการปฏิบัติธรรมก็คือการพิจารณาตัวเองก็คือการดูตัวเองการพิจารณาตัวเองภาวนาที่ตัวเองนี่แหละที่กายที่ใจที่เป็นปัจจุบัน กายที่มันเป็นปัจจุบันพอใจเราไม่เตลิดไปสู่อดีตสู่อนาคตอะไรมากนักใจมันก็สบาย ไม่ต้องคิดอะไรมันวุ่นวายข้างหน้าข้างหลัง เอาแค่เดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้ก็พอละดูแลจิตใจแบบนี้ให้ดี เมื่อเรารู้อย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆดูที่กายบ่อยๆกายบ่อยๆเวลาเราไม่สบายใจนะ ให้สังเกตแต่ว่าอารมณ์เราไม่ได้คิดเรื่องเดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้หรอก เวลาไม่สบายใจมันจะมานึกถึงอารมณ์อดีตบ้างนึกถึงอนาคตบ้าง นั่นแหละมันจะไม่สบายใจทันทีนะ ทำไมเพราะมันมีตัวตัณหาเข้าประกอบเราเข้าไปยึดมันมีอุปทานอยู่ในนั้น มันหลุดออกไปเพราะอวิชชามันไม่ได้หลุดออกไปเพราะสติถ้ามันหลุดออกไปถ้ามีสติรู้จักมันอย่างนี้มันไม่ทุกข์หรอกนะ ไอ้คำว่าไม่สบายใจมันไม่เกิดขึ้นหรอก นั้นเราเฝ้าดูจิตของเราบ่อยๆเฝ้าดูใจเราเนี่ยบ่อยๆอารมณ์มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันดับไปถ้าคนเห็นธรรมต้องเห็นว่ามันเป็นอนิจจังจริงๆมันไม่แน่นอนจิตนี้ไม่แน่นอน ความคิดใดก็ไม่แน่นอนความรู้สึกใดก็ไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันดับไปมันเปลี่ยนไปเกิดขึ้นแล้วดับลงผู้ใดเห็นความเกิดดับเกิดดับแบบนี้นะทั้งกายทั้งจิตเนี่ย พระพุทธเจ้าสรรเสริญมากนะ มีชีวิตประเสริฐนะมีชีวิตอยู่วันเดียวก็ประเสริฐกว่าคนอยู่100 ปีนี่ไม่เคยเห็น ว่าจิตนี้มันไม่เที่ยงกายนี้มันไม่เที่ยง จิตนี้เป็นทุกข์ใจนี้เป็นทุกข์นะจิตนี้เป็นอนัตตากายนี้เป็นอนัตตาไม่เคยเห็น ถ้าคนไหนเห็นนะผู้นั้นพระพุทธเจ้าท่านว่าสรรเสริญมากนะ ดีกว่าคนที่มีอายุอยู่เป็น100 ปีแต่ไม่เคยเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ผู้ใดไม่เห็นความเกิดดับของจิตแบบนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าอนุพระโสดาบันอนุแปลว่าน้อย พระโสดาบันน้อยมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแล้วเห็นความไม่เที่ยงของกายของจิตเห็นความสืบต่อไม่เห็นความสืบต่อของมัน ปกติแล้วมันมีสันตติเนี่ยมันสืบต่อมันมีแต่เราแต่เราแต่เราเราได้ยินเราได้เห็นเราได้กลิ่นเราได้รสเราถูกต้องสัมผัสเราได้คิดเรารู้สึกมันมีแต่เราทั้งนั้น มันไม่ได้เป็นตามธรรมชาตินะถ้ามันตามธรรมชาติของมันก็รสสักแต่ว่ารสกลิ่นสักแต่ว่ากลิ่น รสสักแต่ว่ารสกายถูกต้องสัมผัสสักแต่ว่าสุขต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งใจก็มีอารมณ์มากระทบมันสักแต่ว่าทั้งนั้นแหละ มันเป็นธรรมชาติอย่างนั้น พอเรามารู้อย่างนี้ดูอย่างนี้เห็นใจมันคิดก็เห็นความคิดแล้วมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันดับไป อย่าใส่ความชอบความไม่ชอบความพอใจไม่พอใจลงไปในความคิดนั้นนะ จิตนั้นก็บริสุทธิ์ผุดผ่องมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติของมันมันดับไปตามธรรมชาติของมัน เมื่อเราเห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆเราก็จะรู้เหตุแห่งทุกข์อ๋อเหตุแห่งทุกข์นี่มันทุกข์เพราะคิดนี่เองแล้วมันก็คิดไม่ถูกด้วย คิดว่ามันเป็นเราเอาความคิดนี่มันมาเป็นเราเอาเรื่องอดีตมาเป็นเราเรื่องอนาคตมาเป็นเรามันเลยเป็นทุกข์ ถ้ามันเห็นความคิดอย่างนี้ตามธรรมชาติว่าโอ้ความคิดนี่มันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนอะไรเราเขาเลยเนาะ เราไม่รู้ดีใจกันมาขนาดไหนไม่รู้เสียใจกันมาเท่าไหร่ละ ไม่รู้ร้องไห้หัวเราะกันมาขนาดชอบใจขนาดไหนเสียใจมาขนาดไหนมันไม่มีอะไรอยู่เลย นี่เราไม่เคยเห็นมันไม่เห็นเคยเห็นอาการเกิดดับแบบนี้ พอเรามาตั้งสติกำหนดมาภาวนาโอ้เรามันเป็นบ้าเนาะไปยึดมั่นถือมั่นอะไรที่มันจบไปแล้วเราก็ไม่จบ อะไรที่มันยังมาไม่ถึงเราก็เป็นเดือดเป็นร้อนแทนมันแล้วปรุงแต่งไปเกินกว่าที่มันจะเป็นจริงบางทีมันก็ไม่เป็นเหมือนที่เราคิดนะ เราไม่รู้สักแต่ว่ารู้เห็นสักแต่ว่าเห็นเราเห็นอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆเห็นว่าอ๋อทุกข์นี่มันเพราะคิด เพราะความรู้สึกว่าเขามายึดในความคิดนี่เอง ได้ทำยังไงทุกข์มันจะดับลง ทีแรกพอดูไปดูไปละเอียดละเอียดเข้าสติละเอียดเข้าเห็นความเกิดความดับโอ้จิตที่ปรุงแต่งน่ากลัวเหลือเกินเห็นความปรุงแต่งของตัวเองเป็นของน่ากลัว มันวุ่นวายไม่อยากคิดไม่อยากปรุงแต่งทำยังไง หาทางออกไม่ได้ก็เลยไปสร้างความไม่พอใจกับมัน สร้างความไม่พอใจกับมันก็เกิดโทสะอีกเป็นตัวตัณหาชนิดหนึ่งเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ แต่พอเรามาดูด้วยใจที่เป็นกลางๆไม่ความปรุงแต่งนี้น่ากลัวเนาะ แต่ไม่ต้องไปห้ามมันนะว่าไม่ให้มันปรุงแต่งแต่เราต้องรู้จักกับมัน รู้จักความปรุงแต่งและไม่ปรุงแต่งหมายความว่าความคิดนี่แหละ รู้จักความคิดนี่แหละแต่ไม่เอาความคิดมาเป็นเรา รู้จักความรู้สึกตัวเองนะที่มันเศร้ามันหม่นมันหมองมันสลดหดหู่ใจมันเบื่อมันนายมันท้อมันแท้อะไรเกิดขึ้น รู้จักมันแต่ไม่เอามันมาเป็นเรารู้จักมันทุกอารมณ์เลยไม่ได้มันเกิดขึ้นนะ เห็นสักแต่ว่าเห็นรู้สักแต่ว่ารู้นะรู้จักธรรมชาติของมันทุกอย่างที่มันเกิดในใจเราอย่างนี้ ใจรู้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 อย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆเข้า เราก็เลยอยู่กับผู้รู้ไปก่อนว่าอ๋อผู้รู้นี่เป็นเพราะเราไม่รู้นี่เองถ้าเรารู้แล้วเราจะไม่เข้าไปยึด เพราะเราไม่กำหนดรู้ไม่เกิดปัญญาไม่มีสมาธิดีมันก็เข้าไปยึดมันเข้าไปยึดความคิดมันก็ทุกข์พอเรามาดูไปดูมาอ๋อมันทุกข์เพราะอย่างนี้เองมันทุกข์เพราะเราเข้าไปยึด ในความคิดยึดในความรู้สึกของเรา พอเราไม่ไปยึดซับปั๊บมันหมดเลย หมดเลยทันทีเลยทุกข์มันไม่เกิดขึ้นไม่ได้เราก็เลยมาอยู่กับผู้รู้ผู้รู้บ่อยๆบ่อยๆเข้าหนักๆเข้าแอบรู้นี่มันก็ยังทุกข์อยู่นี่ ตัวผู้รู้ก็ยังพาให้ทุกข์อยู่ทุกผู้รู้เกิดขึ้นได้ยังไงผู้รู้เกิดปืนว่ามีเหตุปัจจัยมากระทบผู้รู้ก็จึงเกิด หนักๆเข้าเราก็ไม่เป็นเจ้าของผู้รู้ผู้รู้ก็เกิดรู้ขึ้นขณะหนึ่งดับลงขณะหนึ่งเกิดรู้ขึ้นขณะหนึ่งดับลงขณะหนึ่งเหมือนกันจบหมด เหลือแต่สุญญตาความว่างความเบาความ ไม่มีอะไรอะไรเลยในโลกใบนี้ ในกายนี้ในจิตนี้ที่จริงนี้กายนี้เราไม่ค่อยคิดถึงมันเท่าไหร่นะ สังเกตไหมเราจะไปไหนอยู่จะทำอะไรอยู่เราไม่ค่อยคิดถึงตัวเองเท่าไหร่นะ มันเลยไม่พ้นทุกข์ไงมันไปรู้เรื่องอื่นมันไปคิดเรื่องอื่นมันไปรู้จักเรื่องอื่นพระพุทธเจ้าเลยให้มาดูกายดูใจที่เป็นปัจจุบันที่เป็นของเราจริงๆที่มันเป็นเดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้จริงๆที่เป็นธรรมชาติ ที่มันตั้งอยู่รูปขันธ์คือกองขันธ์ตั้งแต่ผมถึงปลายเท้าเราเนี่ยปลายเล็บ เราไม่ค่อยได้อยู่ไม่ค่อยรู้สึกตัวอยู่แบบนี้หรอกเราไปรู้เรื่องอื่นไปคิดเรื่องอื่นไปพูดเรื่องอื่นไปทำเรื่องอื่นหมดเลย มันสาดออกไปข้างนอกหมดเลยมันไม่ไปดูมันในยุโกไม่ได้น้อมเข้ามาดูภายในกายในใจที่เป็นปัจจุบันปัจจุบันถ้ามันอยู่อย่างนี้ทุกที่ไหนมันจะมาบีบคั้นเสียดแทงได้ไม่มีหรอก ทุกมันก็ไม่ทับไม่ถมความยึดติดยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายก็ไม่มี โดยมากเลยเราลืมเจ้าของนะทิ้งตัวเองเลยไม่รู้สึกอยู่ตรงนี้หรอก มันไปรู้เรื่องอื่นมันรู้เรื่องเมื่อวานเรื่องชั่วโมงที่แล้วเรื่องอีก3 วัน5 เดือนข้างหน้าปี3 ปีเลย10 ปีที่แล้วมันนู้นหรือไม่ก็อีก5 ปีข้างหน้า มันไม่ได้มีอะไรเลยนะมันของหลอกลวงหมดเลย อดีตอนาคตมันเป็นความฝันนะปัจจุบันนี้ว่าอดีตเป็นความฝันอนาคตเป็นของไม่แน่นอนนะ จิตที่มันชอบที่เราจัดการกับมันได้นะเราจัดการได้เดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้ ความสุขความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้เราจัดการได้ ไอ้เรื่องที่มันแล้วไปแล้วเราทำอะไรมันไม่ได้หรอก มันเหมือนคนตายไปแล้วนั่นแหละไป เราจะไปทำให้มันฟื้นกลับมาไม่ได้ มันตายไปแล้ว อารมณ์อดีตทั้งหลายก็เหมือนกันมันตายแล้วจะให้ทำยังไง จะมานั่งโศกเศร้าพิไรรำพันก็เหมือนคนนั่งร้องไห้ให้คนตายมันฟื้นนั่นแหละ มันฟื้นไม่ได้แล้วมันเผาทิ้งหมดแล้ว มันฝังลงไปในพื้นแผ่นดินนี้มันฟื้นไม่ได้อดีตก็เหมือนกันมันหมดมันก็หมดไปอย่างนั้นแหละ อนาคตเราก็เหมือนกันอนาคตนี่มันก็ยังล่องลอยอยู่เหมือนกันกับว่าเราไม่รู้เราจะตายเมื่อไหร่ ไม่มีใครกำหนดได้เลยไม่รู้ว่าเราจะตายตอนไหน เรารู้กันตรงกันอยู่อย่างนึงว่ามันตายแน่ อนาคตนั้นก็เหมือนกันเป็นของที่ไม่แน่นอนกำหนดไม่ได้ จัดการอะไรกับมันไม่ได้วันพรุ่งนี้ก็เหมือนกันนี่ถ้าเราคิดเนี่ยเดี๋ยวนี้นะเวลานี้นะ เรามานั่งนึกถึงว่าพรุ่งนี้จะทำอย่างนั้นพรุ่งนี้จะเป็นอย่างนี้มันเป็นไหมล่ะมันไม่ได้เป็น มันยังไม่มีอะไรเลยเพราะมันยังไม่ถึงพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงแค่พวกเราเฝ้ามองแต่แค่เดี๋ยวนี้เวลานี้ขณะนี้ถูกต้องที่สุดแล้ว ค่อยดูค่อยรู้รู้ละรู้ปล่อยรู้วางรู้มันเฉยๆควบคุมจิตให้เป็นปัจจุบันปัจจุบันนิ่งๆสบายๆนะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องจ้องก็ถึงขั้นกับมันเครียด วางมันลงอย่าเป็นเจ้าของอะไรอะไรเลยนะ เรากำหนดอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละกำหนดบทบาทคนอื่นไม่ได้หรอก แต่กำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตคนอื่นก็ไม่ได้กำหนดตัวเราเองก็ไม่ได้ไอ้คนอื่นในที่นี้ไม่ใช่ใครนะแม้กระทั่งลูกทั้งเต้าสามีภรรยาเรากำหนดอะไรไม่ได้หรอก พ่อแม่พี่น้องเราเหมือนกัน ถึงคราวเจ็บคราวป่วยถึงคราวสุขคราวทุกข์อะไรมันเกิดขึ้นเป็นของเฉพาะคนจริงๆเราจัดการบริหารตัวเราเองดีกว่าจิตใจเราเนี่ยที่มันยังเหลือวิสัยแล้วเรายังทำยากเลยเนี่ย จะไปจัดการสิ่งอื่นอีกโอ้ยมันลำบากเหลือเกิน นี่ของของเราอยู่กับเราเรายังจัดการมันไม่ได้เลย รักษาจิตให้ดีให้มันเป็นปัจจุบันปัจจุบันให้มันเป็นบุญมันผ่องใส ทรงอารมณ์ที่มันสบายใจอย่างเนี้ยที่มันผ่อนคลายอย่างนี้ให้ดี คอยกำหนดไป30 นาทีเราเดินกัน ก่อนที่จะสวดมนต์เอาให้มันดูมันสิมันอยู่มากหรือมันไปมาก มันอยู่กับปัจจุบันมันมีสมาธิไหม จิตมันเรียบเรียบพราบสบายๆมันนิ่งๆกลางๆอยู่หรือเปล่า หรือมันวิ่งขึ้นวิ่งลงไปข้างหน้าข้างหลังคิดเรื่องอันนู้นอันนี้วุ่นวีวุ่นวายอยู่ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นอยู่เนี่ยมันยังไม่มีสมาธิถ้ามีสมาธิใจมันนิ่งมันสบายๆมันผ่อนคลาย ความสุขแบบนี้มันหาให้กันไม่ได้นะ เราต้องทำเอาเองไม่มีใครมาทำให้เราสบายใจได้แบบนี้นะ มันมีแต่ทำให้กังวลขึ้นนะเราไปคิดเอาเองว่าถ้ามีคนนั้นอยู่ด้วยมีคนนี้อยู่ด้วย แต่นั่นมันเป็นอย่างนั้นไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้เราจะดีเราจะมีความสุข นี่มันคิดเอาเองที่จริงแล้วมันสร้างภาระแห่งจิตนี้มาก จิตนี้มันคอยแบกคอยรับคอยหนักคอยอึ้งอยู่นั่นแหละ มันคอยเกาะคอยเกี่ยวไอ้โอกาสที่เรามันจะมาทำให้มันสบายๆอย่างนี้ไม่มีเหมือนไม่มีใครอยู่ในโลกนี้ เหมือนเราคนเดียวจริงๆนะ เราเดินกันหลายๆคนก็จริงแต่จริงๆแล้วจิตมันไปดวงเดียวท่องเที่ยวไปได้เร็วมาก อิสระเสรีภาพก็เป็นของเฉพาะคนเหมือนกันความทุกข์ความเศร้าหมองก็เป็นของเฉพาะคน ความหมดจดบริสุทธิ์ผ่องใสความสบายใจเป็นของเฉพาะคน เพราะนั้นเรื่องอื่นอย่าเพิ่งไปอะไรวุ่นวายกับมันจัดการตัวเรานี้ให้ได้ก่อน ทุกๆขณะจิตของเราในระหว่างที่เราเดินเนี่ยดูกำหนดดูกำหนดรู้กำหนด วางใจพอดีพอดี รักษาระดับความสบายใจความผ่อนคลายแบบนี้ความสงบระงับอย่างนี้ไว้ให้ดี เมื่อความคิดอะไรมันเกิดขึ้นแทรกแซงขึ้นมาให้รู้มันไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปหวาดหวั่นพรั่นพรึงไม่ต้องไปผลักไสไล่ส่งอะไรมันหรอก รู้จักมันเฉยๆมันก็ไม่มีฤทธิ์มีเดชแล้วมันก็ทำลายเราไม่ได้นะ แต่ถ้าเราไม่เคยฝึกเลยพอมันความคิดใดๆนี่มันผุดขึ้นมาใจตกวูบลงไปเลยก็มีนะนั่นอำนาจอุปทาน อำนาจความยึดมั่นถือมั่นอำนาจแห่งอวิชชาที่เราไม่ได้กำหนดรู้พอเราไม่ได้กำหนดรู้เราก็ไม่เท่าไม่ทันมันปุ๊บปั๊บมันเกิดขึ้นมันเร็วมากเราไปยึดปุ๊บมันก็ถูกปั๊บเลย เพราะนั้นเราเฝ้าดูมันอย่างเงี้ยเราจะทันมัน ค่อยๆดูใจเย็นๆคอยดูความคิดตัวเองนะ ผู้ปฏิบัติธรรมต้องรู้จักความคิดไม่ใช่ไปดูเรื่องอื่น ปัญญามันจะค่อยแหลมคมขึ้นสติมันจะค่อยแคล่วคล่องว่องไวขึ้นเป็นวสีชำนาญขึ้น ยิ่งดูไปยิ่งละเอียดยิ่งละได้เร็วยิ่งปล่อยได้เร็วยิ่งวางได้เร็ว ถ้าไม่กำหนดอย่างนี้ไม่ทันมันหรอกถ้ามันทำเป็นสมาธิสมมติว่าจิตมันรวมพลึบลงไปเป็นสมาธิเราก็จะไปยึดเอาสมาธิเนี่ยเป็นเราอีกนะ ชอบใจความสงบอยากอยู่อย่างนั้นนะไม่อยากขยับเขยื้อนเคลื่อนคลายไม่อยากกินอยากนอนไม่อยากฟังอะไรไม่อยากพูดอะไรไม่อยากทำอะไรนะ อยากอยู่สงบอย่างเนี้ย มันติดความสงบ นั่นก็ไปมีอัตตาอยู่ในนั้นอีก มีความเป็นเรามีตัณหาอยู่ในนั้นอีกมีอุปทานเนี่ยเข้าไปยึด ว่านั่นคือเราคือของของเราอีกความสุขแบบนั้นเราชอบเราอยากจะเสวยมันเป็นตัวตัณหาอีก เพราะนั้นไอ้ความรู้ที่รู้อยู่ตรงอยู่อย่างนี้อันนี้ถูกที่สุดเลย ไม่มีผิดเลยนะ เฝ้าดูแลจิตใจตัวเองนะสงบสำรวมระมัดระวังพระการจะมองการได้เงียบเสียงในพวกเราดูจิตชัดๆเห็นจิตในจิตนะจิตในจิตเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาดูไป